สวัสดีค่ะ ดิฉันอัญชลี รวีโรจน์วิบูลย์เป็นนักวิจัยสังกัด ศูนย์ปฏิบัติการวิจัยและเรือนปลูกพืชทดลองนะคะ ภายใต้คณะเกษตรกำแพงแสนค่ะ วันนี้จะขออนุญาตมาแนะนำงานวิจัยที่ตนเองได้ทำอยู่ก็คือเกี่ยวข้องกับงานด้านเทคโนโลยีชีวภาพเกษตรเพื่อการปรับปรุงพันธุ์พืชสำหรับงานของตนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของการนำเทคนิคการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ มันใช้ร่วมกับเทคโนโลยี ดี เอ็น เอ เครื่องหมาย และเทคโนโลยีทางด้านกล้องจุลทรรศน์นะคะ ซึ่งเทคนิคนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุนให้งานวิจัยทางด้านการปรับปรุงพันธุ์พืชเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ช่วยร่นระยะเวลาในการพัฒนาพืชสายพันธุ์แท้ หรือสายพันธุ์ที่มีข้อจำกัด ในเรื่องของการปรับปรุง พันธุ์โดยปกติค่ะ จะมีงานที่ทำไปแล้วก็คือในเรื่องของการสร้างพืชสายพันธุ์แท้ได้แก่แตงกวานะคะ ด้วยเทคนิคการเพาะเลี้ยงรังไข่ ส่วนงานที่สองนะที่ทำวิจัยอยู่ก็คืองานในเรื่องของการสร้างประชากรพริก double haploid ซึ่งใช้เทคนิคการเพาะเลี้ยงอาบละอองเกสร ซึ่งงานนี้ก็สร้างสามารถสร้างประชากรพริกได้นะคะ ส่วนงานที่สามเนี่ยก็จะเป็นงานในเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์กะเพรา ซึ่งเราเน้นในเรื่องของการใช้เทคนิค chromosome doubling หรือคือการเพิ่มจำนวนชุดโครโมโซมในสภาพหลอดทดลองค่ะ งานแรกเนี่ยการ วิเคราะห์ สายพันธุ์แตงกวา double haploid เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรมงานวิจัยในเรื่องของ การปรับปรุงพันธุ์พืชโดยใช้เทคนิค ดี เอ็น เอ เครื่องหมาย ซึ่งงานงานนี้ รองศาสตราจารย์ดรจุลภาคคุ้นวงศ์นะคะเป็นหัวหน้าโครงการวิจัย และได้รับทุนสนับสนุนจากทาง สวทช สำหรับงานโครงการวิจัยทางด้านนี้ปรากฏว่าเราสามารถที่จะพัฒนาเทคนิคในการสร้างแตงกวาสายพันธุ์แท้ได้ จากการเพาะเลี้ยงรังไข่ที่ยังไม่ได้รับการปฏิสนธินะคะ ซึ่งปกติเนี่ยการสร้างสายพันธุ์แท้ในแตงกวาเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์ในการที่จะนำไปใช้เป็นสายพันธุ์พ่อแม่ในการสร้างลูกผสม ซึ่งเทคโนโลยีนี้ทางภาคเอกชนก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก หลังจากที่เราจบโครงการเราสามารถที่จะพัฒนาเทคนิคที่จะสร้างพืชสายพันธุ์แท้ได้ หรือที่เราเรียกว่าแตงกวา double haploid จากนั้นเราก็นำเทคโนโลยีนี้ถ่ายทอดฝึกอบรมให้กับบุคลากรทั้งภาครัฐและภาคเอกชน รวมทั้งมีการภาคเอกชนก็ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่มา ฝึกอบรมในในเรื่องของเทคนิคการเพาะเลี้ยงรังไข่แตงกวา แล้วก็นำไปใช้ในการปรับปรุงพันธุ์ ซึ่งเป็นงานวิจัยของทางบริษัทได้สำเร็จนะคะ ส่วนโครงการที่สองเนี่ยที่เราทำ และเป็นรูปธรรมมากๆและต่อเนื่องก็คือในเรื่องของ การสร้างประชากรพริก double haploid ซึ่งโครงการนี้ค่อนข้างยาวในช่วงแรกเนี่ยเราได้รับทุนสนับสนุนจากทางสวทชในเรื่องของ การสร้างสายพันธุ์พริก double haploid ซึ่ง เป็นในเรื่องของการพัฒนาเทคนิค เนื่องจากพริกเนี่ยเป็นพืชที่ว่ามีความจำเพาะ การที่เราจะชักนำให้เกิดพริก double haploid เนี่ยพริกแต่พริกแต่ละสายพันธุ์เนี่ย จะใช้เทคนิคที่แตกต่างกัน ซึ่งขึ้นอยู่กับปัจจัยทางด้านพันธุกรรม ในเรื่องของสภาพแวดล้อม แล้วก็ฮอร์โมน แล้วก็อื่นๆนะคะ ซึ่งปรากฏว่า จากงานวิจัยนี้เราสามารถที่จะ พัฒนาเทคนิคได้สำเร็จ และก็ชักนำให้เกิดพริกสายพันธุ์แท้จนเกิดเป็นประชากรพริก double haploid ได้ประมาณ สองร้อย ราย ซึ่งมีประโยชน์มากในการที่เราจะมาศึกษาตำแหน่งของยีนต้านทานที่เราสนใจหรือยีนอื่นๆก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับประชากรนี้และที่เราสนใจ เนื่องจากว่าประชากรนี้เป็นประชากรสายพันธุ์แท้สามารถที่จะทำซ้ำได้ และสามารถตรวจสอบได้ในหลายสถานที่ จากโครงการวิจัยนี้นะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็ได้รับทุนสนับสนุนจาก ศูนย์ความเป็นเลิศด้านเทคโนโลยีชีวภาพเกษตร สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษานะคะ ในการสนับสนุนให้เราทำงานวิจัยต่อเนื่องขึ้นมาอีกก็คือนำประชากรพริกเนี่ยได้ออกปลูก แล้วก็ได้มีการเก็บข้อมูลลักษณะทางการเกษตร แล้วก็มีการประเมิน ประเมินในเรื่องของความต้านทานโรค แล้วก็หาตำแหน่งของยีนต้านทานที่เกี่ยวข้องกับการให้ผลผลิต รวมทั้ง การหาตำแหน่งของยีนต้านทาน ต่อเชื้อไวรัส ซี เอ็ม วี หรือ Cucumber Mosaic Virus นะคะ บางทีเราก็เรียกว่าโรคใบด่างแตงค่ะ ซึ่งจากโครงการนี้เราก็สามารถที่หาตำแหน่งของยีนต้านทานได้สำเร็จนะคะ นอกจากนี้ส่วนที่เป็นรูปธรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในส่วนของพันธุ์พริกค่ะ การใช้เทคนิคนี้เราได้พริกสายพันธุ์แท้แล้วก็ในประชากรนี้เราก็สามารถที่ คัดพันธุ์ที่มีลักษณะที่ดี มีการเจริญเติบโตดี คือพริกทุกพันธุ์พริกทุกต้นที่เราได้มา สองร้อย กว่ารายเนี่ย บางต้นเนี่ยอาจจะให้ผลผลิตที่ดี แต่การลักษณะทางการเกษตรอาจจะไม่ดีก็ได้ แต่จากการที่เรานำพริกจำนวน สามสิบเอ็ด สายพันธุ์เนี่ยออกปลูกทำเป็น field day ร่วมกับไปขอร่วมกับทางศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชผักเขตร้อนนะคะ แล้วก็ ทาง นักปรับปรุงพันธุ์พืชที่เข้ามาร่วมเวิร์กช็อปเนี่ยก็ได้เข้ามาร่วมคัดคัดเลือกพันธุ์ จากการ เวิร์กช็อปคราวดังกล่าวเนี่ยเราก็สามารถที่จะคัดพันธุ์พริกได้ สิบเอ็ด สายพันธุ์ ซึ่งมีลักษณะที่ดีให้ผลผลิตที่ดี และมีลักษณะทางการเกษตรรวมทั้งการเจริญเติบโตที่ดีด้วย จึงนำพันธุ์พริกทั้ง สิบเอ็ด สายพันธุ์นี้ ไป ศึกษาลักษณะเพิ่มเติม แล้วก็ขึ้นได้ทำเรื่องขอขึ้นทะเบียนรับรองพันธุ์พืชกับสำนักคุ้มครองพันธุ์พืชกรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ซึ่ง พริกทั้ง สิบเอ็ด สายพันธุ์ก็ได้รับการรับรองพันธุ์ขึ้นทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งพริกเหล่านี้พริกพันธุ์แท้เหล่านี้เราสามารถที่จะไปใช้ประโยชน์ได้โดยตรงเลย หรือว่าเราจะนำไปทำเป็น พ่อแม่พันธุ์เพื่อในการสร้างพริกลูกผสมได้ สำหรับงานวิจัยส่วนที่สามที่กำลังทำอยู่นะคะ ก็คือเกี่ยวข้องกับการปรับปรุงพันธุ์กะเพรา โดยใช้เทคนิคในเรื่องของการเพิ่มจำนวนชุดโครโมโซม หรือที่เราเรียกว่า chromosome doubling แต่เราทำในสภาพ หลอดทดลองนะคะ ก็คือใช้เทคนิคเพาะเลี้ยงในเยื่อพืชร่วมด้วย สำหรับงานงานกะเพราเนี่ย เนื่องจากกะเพราเนี่ย เป็นพืชที่ มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารนะคะ แล้วก็มีการใช้ประโยชน์ในเรื่องของผัดกะเพราอะไรมากมาย แต่แต่พันธุ์กะเพราที่เราเอามาเป็นต้นแบบในการศึกษาที่แรกเนี่ย ก็คือกะเพราพันธุ์นี้มีมีความหอม แต่เนื่องจากมีใบบางเล็ก ไม่สามารถที่จะ เก็บรักษาได้นาน แล้วก็การผลิตเป็นการค้าก็อาจจะยังไม่คุ้ม ก็เลยได้ได้ใช้พันธุ์กะเพรา โอ ซี ศูนย์สามสี่ เนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นพันธุ์เริ่มต้นจากทางศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชผักเขตร้อน ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยนะคะ มาเป็นจุดเริ่มต้นในการศึกษาวิจัย จากการดำเนินการวิจัยก็พบว่าเราสามารถที่จะใช้เทคนิค chromosome doubling เนี่ยในการสร้างพืชเตตราพลอยด์หรือพืชที่มีจำนวนชุดโครโมโซมเพิ่มขึ้นจาก สอง ชุดเป็น สี่ ชุดนะคะ โดยใช้เครื่อง flow cytometer เป็นตัวตรวจสอบด้วย แล้วก็ได้ทำการออกปลูก มีการทดสอบกลิ่น มีการดม มีการเอาไปลองทดสอบทำเป็นผลิตภัณฑ์อาหาร ก็เพราะว่ามันมีแนวโน้มว่าการปรับปรุงพันธุ์ด้วยวิธีนี้ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งมันไม่ใช่เฉพาะกะเพรานะคะ ในพืชอื่นเนี่ย ถ้าเราคิดว่าเทคโนโลยีในเรื่องของการเพิ่มจำนวนชุดโครโมโซมเนี่ย ก็สามารถเข้าไปช่วยในเรื่องของงานปรับปรุงพันธุ์พืชได้ ในการที่จะพัฒนาสายพันธุ์ให้ได้จำนวนโครโมโซมมากกว่าปกติ และเพื่อที่จะปรับปรุงให้ได้พืชโพลิพลอยด์ต่อไปนะคะ